สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาวอร์มตู้ฟักเนาะ ตู้ฟักที่บ้านหนูอ่ะ ค่อนข้างจะมีหลายตู้เนาะอันนี้คือจะฟักนกกระทานะคะ ก็ รอบนี้จะลองฟักเนี่ยเป็นตู้ตัวเนี้ย เป็นกล่องพลาสติกนะคะ ซึ่งหนูไม่ได้ฟักกล่องเนี้ย ค่อนข้าง นานมากแล้วเนาะก็เลยอยาก มาลองหน่อยเนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะเอาไข่เข้าตู้ฟักได้ค่ะ หนูคาดการณ์ว่าหนูจะวอร์มไฟเนาะวอร์มไฟวอร์มความร้อน ทิ้งไว้สักหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็ ค่อยพรุ่งนี้เช้าก็ค่อยเอาไข่นกกระทาไข่เชื้อเราเนาะเข้า ตู้เข้าตัวนี้นะ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเนาะฝุ่นเคอะเลยเห็นไหมคืออันนี้คือหนูไม่ได้ใช้เลย เพราะว่า เรามีตู้ฟักใหญ่ แก้มหนูบวมหน่อยเนาะ <laughs> แก้มหนูบวมหน่อยค่ะ ตรงนี้คือปวดตรงแบบ ปวดเหงือกตรงนี้นะคะ ก็เลยบวมข้างนึงเอียงข้างนึงแล้วก็ เดี๋ยวนะ อันเนี้ยก็คือแบบปกติหนูจะใช้แต่ตู้ฟักใหญ่เนาะ ตู้ฟักกล่องอย่างเงี้ยหนูก็จะใช้เป็นตู้เกิดเนาะก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ สักเท่าไหร่ ก็จะมีฝุ่นเกาะอะไรอย่างเงี้ย เยอะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ กล่องแบบนี้หนูจะใช้หลอดไฟ60วัตต์นะคะ60วัตต์แล้วช่วงเนี้ยมัน อากาศมันค่อนข้างจะเย็นเนาะหนูก็จะใช้หลอดไฟเป็น60วัตต์ตาม แล้วแต่เราสะดวกเลยนะคะ แต่จริงๆอ่ะถ้ากล่องแค่นี้ค่ะ กล่องเล็กๆแค่นี้นะ ไม่ต้องใช้วัตต์ไฟสูงนะคะ ไม่เกิน เอาแค่40 40 40 2หลอดก็ได้ หรือ61หลอด41หลอดก็ได้หรือจะเป็น62หลอดก็ได้ แต่ว่าเราก็ต้องดูระบบไฟเราดีๆนะคะเผื่อ อีตัวพัดลมระบายอากาศอะค่ะ มันทำงานไม่ดีเนาะต้องระวังนะคะ เพราะว่า บางทีอะเราทิ้งเอาไว้กลางคืนเนาะแล้วระบบไฟมันรวนอะ นกเราตายหมดเลยนะหรือแบบเราเอาอะไรฟักอย่างเงี้ย หนูเคยมีรอบนึง ระบบตัดไฟ อะของหนูอะ อีตัวพัดลมอะนะ ระบบตัดไฟอะค่ะมันรวนเนาะก็กลายเป็นว่าลูกเป็ดที่กำลังจะออกอะค่ะตายหมดเลยตายยกหมดเลย หมดทั้งกล่องเลยเสียดายมากสงสารมากด้วย คือบางทีอะ เรามาดูแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ปล่อยทิ้งเอาไว้เลยกลายเป็นว่า ระบบไฟมันไม่ตัดปุ๊บอะในตู้มันก็ อุณหภูมิมันก็จะร้อน ร้อนมากแล้วเราเหมือนเราอบเขาตายอะ คือแบบ เสียใจมากเลยค่ะรอบนั้นอะ มันก็คือความประมาทของเราเองด้วย นกกระทาจะใช้เวลาฟัก ถ้าเป็นสายพันธุ์ทั่วๆไป 16 สายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 15-16 วัน ไม่เกิน 17 วันนี้แน่นอนค่ะ แล้วส่วนถ้าเป็นสายพันธุ์เท็กซัสจะใช้ประมาณ 17-18 วันนะคะ แล้วแต่สภาพอากาศด้วยนะ ถ้าแบบหนาวๆหน่อยนึงอะไรเงี้ย เชื้อเขาแบบเดินไม่ค่อยดี ก็จะยืดออกไปอีกนิดหน่อย แต่จะไม่เกิน 18 วันเด็ดขาดค่ะ เดี๋ยวนะหนูขอเช็ดทำความสะอาดนี่ก่อนนะ จริงๆอ่ะมันไม่ได้ใช้ มันไม่ได้ใช้ตู้ตัวเนี้ยมานานแล้วไงอ่ะใส่หลอดไฟค่ะ อันเนี้ยหลอดไฟตัวเนี้ย ตอนซื้อมามันน่าจะเป็นอีกแบบไหม อันเนี้ยหนูก็คือมาเปลี่ยนเอาเอง ทำเองทุกอย่างค่ะทำเองเป็นหมดละ ต่อฟงต่อไฟ เดี๋ยวต้องเอาอีกหลอดนึงนะคะ เดี๋ยวดูก่อน อ่ะ อันนี้60 วัตต์ อันนี้หนูจะใช้เป็น60 วัตต์2หลอดเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเทส ไฟ เปิดไฟก่อนนะคะ หนูอยากได้เทปกาวไอ้นั่นมากเลยไอ้ที่เทปกาวที่เขาเรียกอะไรนะ เอาไว้พันสายไฟอ่ะที่มันเป็นสีดำอ่ะ แต่หนูไม่รู้ว่าหนูเอาเก็บไว้ไหน เพราะว่ามันเยอะเกินของหนูอ่ะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่จะไว้ใช้ทำกรงนะคะ อะแดปเตอร์โทรศัพท์ ไม่เจออ่ะ ลอง test ระบบไฟก่อนเนาะ ไม่ต้องว่าหนูนะ อันนี้คือหนูทำไม่เป็นหนูก็ทำตามเท่าที่เราจะทำได้นะคะ เพราะว่า หนูทำคนเดียวเนาะ หนูเน้นย้ำเสมอว่าทุกอย่างที่อยู่ในฟาร์มเนี่ยหนูทำคนเดียวเองทั้งหมดนะคะ หนูก็ทำได้เท่าที่กำลังหนูมีนะคะ อย่าบ่นหนู อ่ะ นี่ อยากให้เห็นเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงถอยก่อน อ่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมตัวกลางนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหลอดไฟ หนูจะใช้หลอดไฟ 60 วัตต์ 2 หลอดนะคะ เราดูแล้วใช่ไหมว่าตรงนี้มันติดนะ ก็จะคว่ำ ลงไปนะคะ เพื่อดูแล้วก็ไม่ใช่ว่าเราคว่ำแล้วเรา รอดูว่ามันดับหรือไม่ดับนะ ต้องรอดูอีกสักพักนึงนะคะ ถ้ามันเกิดปัญหาเราจะได้แก้ไขเลยเนาะ อ่ะตัวนี้ตัววัดอุณหภูมิอยู่ฝั่งนี้นะ ตอนนี้จะอยู่ที่31องศานะคะ อันนี้จะอยู่ที่31องศาเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วอันนี้ตัวควบคุมความชื้นไม่เห็นเนาะ ตอนนี้เป็นตัวควบคุมความชื้น เนี่ยค่ะ อันนี้หนูก็จะเปิดทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ทั้งคืนนะ แต่ว่า ก่อนที่เราจะทิ้งไปอะค่ะ หนูก็จะต้องดูว่า ไฟเขาอุณหภูมิเขาร้อนแล้วเขา ถ้าความร้อนเขาถึงแล้วเขาตัดไหมตัดแล้วตัดนานแค่ไหนกว่าจะติดขึ้นมาอีกรอบนึง อย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะทิ้งไปได้ง่ายๆนะ ช่วงนี้อากาศจะยังเย็นๆใช่ไหมคะ เห็นผ้ากองนี้ไหม อันนี้คือผ้าไว้สำหรับปิดตรงนี้นะ เพื่อว่า เราจะกันไม่ให้ความร้อนนะคะ ความร้อนในนี้มันออกไปได้มากที่สุดอะค่ะ ไม่แทบจะแบบ ให้มันอบอุ่นที่สุด เพราะว่าหนึ่งถ้าไฟมันติดบ่อย แปลว่าค่าไฟเราจะขึ้นนะคะ อันนี้ หนูก็เลยจะต้องเนี่ยมีผ้าอย่างเงี้ยคลุมตลอด แต่ว่าข้างบนเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวระบายอากาศนะคะ ข้างบนตัวนี้นะ อันเนี้ยค่ะ คือถ้าพัดลมข้างล่าง ถ้าพัดลมข้างล่างทำงานอ่ะเขาจะดึง เขาจะไอ้นั่นออกมาความร้อนนะคะ ตรงนี้นะ ตัวระบายอากาศนะคะ แล้วก็จะมีรูระบายอากาศอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้อีกหนึ่งรูนี่ตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวหนูก็จะเช็คไปเรื่อยๆ แล้วทีเนี้ยพอตอนเราจะเอาไข่เชื้อนกกระทาเข้าอะค่ะ หนูก็จะเอาน้ำมาหล่อใส่ในนี้ ข้างใต้เพื่อเพิ่มความชื้นให้เขาเนาะ แล้วก็จะเอาตะกร้าตะแกรงตรงเนี้ย เอาไข่เชื้อใส่ตรงนี้ แล้วก็เอาใส่ นะ โอเคค่ะ อันนี้คือมาอธิบายให้ฟังเนาะว่า หนู วอร์มตู้ฟักยังไงนะคะ เราต้องดูดีๆนะ อันนี้ใช้ฟักหลายอย่างนะคะ เป็ดไก่ ตู้เนี้ยใช้ฟักเป็ดไก่ได้ แต่ห่านไม่แนะนำให้ใช้ตู้แนวนี้นะคะ แนะนำให้ใช้ฟัก เปลือกไข่ที่มันไม่หนามาก ถ้าหนามากอะหนูว่าไม่ค่อยได้ผล ความชื้นมันก็ไม่เสถียรนะคะ ไม่ค่อยอยากจะให้ใช้กล่องอย่างนี้ด้วยซ้ำไปเนาะ แต่อันนี้คือแค่ นกกระทาไง นกกระทามันแค่ระยะเวลาแค่แป๊บเดียวคือ16 17 18วัน เขาก็จะได้แล้วเราก็เลยไม่ต้องเปิดตู้ใหญ่ เพราะอันเนี้ยคือสำหรับบ้านหนูก็คืออันเนี้ยเล็กที่สุด กล่องเนี้ยเล็กที่สุด ถ้าอันอื่นก็จะเป็นตู้ฟักก็คือเป็นตู้ใหญ่เลย ซึ่งถ้าเปิดอ่ะค่าไฟหนูขึ้นแน่นอน หนูเคยเปิด ทั้งอนุบาลลูกไก่ ทั้งเปิดตู้ฟักทั้งหมด3ตู้ ค่าไฟเดือนนั้นหนูขึ้นไปประมาณเกือบ 5,000 4,700 4,800อะค่ะ หนูก็เลยเข็ดตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็คือแบบ เอ้ย 4,000 กว่าเกือบ 5,000 นะคะ ก็เลยแบบเอาเปิดทีละตู้ตู้น้อยๆอย่างนี้ดีกว่า เนาะเพื่อประหยัดค่าไฟเราด้วยถ้าเราเอาเงินตัวที่เราจะจ่ายค่าไฟอะค่ะ 5,000 นั้นอะไปทำอย่างอื่นอะมันได้เยอะกว่านี้ไง เออ เราไม่ต้องเอาไปเสียเวลาแบบจ่ายค่าไฟขนาดเนี้ย มันไม่ใช่ เออ อันนี้หนูคิดเองนะคะ แล้วแต่คุณจะคิดเนาะ โอเค อันนี้มาวอร์มให้ดูนะคะ